ระหว่างกินแก้วนี้กับปฏิเสธลูกค้าหน่อยเดี๋ยวหนัก
ตอนนี้เขามีโปรอยู่เป็นโปรฟรีเบียร์ นะครับแบบว่าเติมได้ไม่อั้นถ้าไม่เมาเนี่ยเราก็จะไม่กลับ เดี๋ยวเราทิ้งโค้ดลับไว้ให้เนาะเธอมีใช่ไหมโค้ดลับ
เป็นรีโอมาให้นะเพราะว่าเหลือคนเดียวทั้งตู้
นะครับ
แล้วให้หนูดีดนิ้วละดีดนิ้วแล้วก็ปิ้งขายเลย
สวัสดีครับวันนี้ก็เรามาอยู่กันที่ร้าน ไห่ตี้เหลา hotpot นะครับก็ตอนนี้เขามีโปรอยู่เป็นโปร ฟรีเบียร์ นะครับแบบว่าเติมได้ไม่อั้นซึ่งผมไม่รู้รายละเอียดสักเท่าไหร่เนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะก็อยู่รอคิวอยู่เนาะแล้วก็เอาบัตรมาเรียบร้อยแล้วเข้าไป ประมาณสี่ทุ่มพอดีแหละแล้วตอนนี้เวลาประมาณสามทุ่มครึ่ง โซนทำเล็บปิดแต่ว่าโซนเครื่องดื่มนะยังมีอยู่โซนมีกาแฟ
มีกับแก้มให้ด้วย
มีกาแฟมีขนม มีน้ำเย็นๆมีไอติมเหมือนเดิม
เซ็งเลยอ่ะกะจะมาทำเล็บ
อ่าใช่แล้วก็มีเก้าอี้อะไรเงี้ยก็ยังเปิดให้บริการอยู่แต่ทำเล็บไม่มีแล้วโปรนี้มีแค่สามสิบมิถุนายนเนาะ
ซึ่งเวลาตอนนี้วันที่
วันนี้วันที่อุ้ย
ยี่สิบหก
เออยี่สิบหก อีกสี่วันเท่านั้นไม่รู้จะลงคลิปนี้จะทันไหมก็มาให้ดูเล่นๆแล้วกันว่าคุ้มไม่คุ้ม สายปาร์ตี้ขี้เมานี่คือที่นี่คือเซ็นสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเนาะผมจะแนะนำก่อนถ้าเรามากิน
ได้
ไห่ตี้เหลาแบบมื้อดึกอะปกติเนี่ยที่นี่จะจอดรถฟรีแต่ว่าเขาไม่ให้จอดเกินตีหนึ่งแต่ถ้าเราจะจอดเกินตีหนึ่งเนี่ยเราต้องลงมาจอดที่ชั้นหนึ่งเนาะมันจะจอดได้เกินตีหนึ่งเพราะว่าร้านไห่ตี้เหลามันปิดถึงตีสามซึ่งวันนี้เรากล่าวไว้ว่าถ้าไม่เมาเนี่ยเราก็จะไม่กลับ จะกลับประมาณตีสามเราก็ไม่ต้องมาจอดชั้นหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะแนบคลิปไว้ให้ดูว่าอยู่ตรงไหน ให้ดูป้ายเนี่ยเดินตามป้ายเดินตามทางมาเรื่อยๆเลยป้ายจะมีตลอดร้านไห่ตี้เหลาถ้าเราพร้อมแล้วก็ไปกินกาแฟกันก่อนไปตามมา เพื่อนเอาขนมมาแล้วเฮ้ยสวัสดีสวัสดีดิสวัสดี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 เพื่อนหน่อย
บางก็ทำไม่ได้ นี่ครับ
ไม่ใช่ตลกอะ
ก็ตอนนี้กำลังง่วงๆอยู่พอดี แต่ถ้าอยากเย็นน่ะต้องไปหาน้ำแข็งเพิ่ม ซึ่งไม่มีน้ำแข็งก็โอเคเดี๋ยวเราจะ รอคิวอยู่ตรงนี้สักครู่แล้วเราไปเจอกันที่ข้างในเลยว่า รายละเอียดบุฟเฟ่เบียร์ของที่นี่นั้นจะเป็นอย่างไรนะมีที่นี่สาขาเดียวเท่านั้น นะจ๊ะใครอยากมารีบมา หมดเขตสามสิบมิถุนายนนี้
十六号到前台准备就餐。
เฮ้ยกินอะไรเลยไง โล่งเต็มเลยเออ ที่เป็นเบียร์นี่เขาทำยังไงนะ
ใช่ค่ะ จะมีโปรเบียร์ด้วยค่ะ ก็ถ้าคุณลูกค้าสั่งก็ไปเอามาให้ได้เลยค่ะ
คือได้เลยไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ก็หลังสี่ทุ่ม
งั้นใส่เบียร์สี่หลุมนะครับ
ค่ะไม่ใช่
เพื่ออะไรวันนี้
โปรเบียร์ก็ใกล้จะหมดอายุแล้วน่าจะเป็นสิ้นเดือน
เบียร์ใกล้จะหมดอายุแล้วด้วย
ใช่
อ๋อใจเรา
หมายถึงว่าเบียร์ไม่ได้หมดอายุแต่ว่าโปรนี้จะหมด
งั้นเขามีเบียร์เบียร์
มีสิงห์ช้างลีโอแล้วก็ไฮเก้นค่ะ
อ๋อเราต้องกินไฮนิเก้นป่ะหรือมึงจะกินสิงห์เหมือนเดิม
ถ้าเป็นแบบ เหยือกเดียวแบบไฮเก้นเต็มๆก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่
สิงห์ดิสิงห์ดิ
เอาสิงห์นะคะ
เออ แล้วผมไฮนิเก้นแล้วกัน
ไฮเก้นเหยือกหนึ่งสิงห์เหยือกหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับผม
คือ
เอาหมาล่า
เฮ้ยมันมีมาใหม่ปะเนี่ยซุปเล้งกระดูกหมูนี่มาใหม่
เออใช่
หมาล่าหนึ่งอะ หัวชื่อเฉียนนี่ไหนที่หลัง
แปลว่าอะไรวะ
ฉันเป็นนางฟ้ามากินเบียร์
เบียร์ฟรีไอ้สัส
ไหนสรุปให้หน่อยค่ะว่า แตกต่างจากในเวลาปกติยังไง
ก็คือต้องมาหลังสี่ทุ่มนะครับก็อันนี้พูดไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกเนาะก็แต่ว่าเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเป็นการ refill น้ำที่ฟรีอยู่แล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม
น้ำทุกชนิดนะคะ
จะเป็นขวดนะเทใส่อ่าเขาเรียกว่าเหยือกแต่เหยือกเขาเป็นจะเป็นเหยือกพลาสติก ก็รีบมาครับทุกคนเพราะว่า คุ้มมากคุ้มจริงๆถึงกินเบียร์แบบฟรีแต่คุณโอเขากินไปหลายแก้วแล้วนะ กินจนเมาแล้วอ่ะ
กินกับเพื่อน กินกับเพื่อนผม
น้ำจิ้มเนาะก็เขาจะจะมีสูตรของแต่ละคนเนาะถ้าเรามาเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ ขอน้ำจิ้มสูตรพิเศษของคนที่มาดูแลเราเนาะก็บางคนแบบทำน้ำจิ้มไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สามารถที่จะ ขอให้พี่เขาทำให้ได้ ซึ่งน้ำจิ้มเขาอร่อยมาก แล้วแต่ละคนก็จะมีสูตรที่ไม่เหมือนกัน สูตรที่นี่ก็จะเป็นความลับนะเขาจะไม่บอกสูตรเราจริงๆไอ้อะไรพวกนี้เดี๋ยวพี่เขาจะมาทำให้เราเนาะตามระบบร้านอยู่แล้วซึ่งเราจะไม่ทำ
อ้าวใช่เหรอ พี่โอ๊คอะพี่โอ๊ค เดี๋ยวพี่โอ๊คมาละ มาละค่ะ
ใช่ใช่ใช่ปกติก็ แล้วแต่ที่เขาทำให้ได้
เออเขาจะทำแต่ว่าดูแล้วพี่เขาเหนื่อยเราอย่าไปรบกวนพี่เขาเลยพี่เขา
ให้ลงว่าไหนบ้างคะ
เอามา เอาลงหม้อไหนดีอะ
ลูกหม้อเลยครับ
หม้อเลยฮะ
หม้อเลยนะคะ
อันนี้คืออะไรนะปลาหมึกเหรอ
ใช่ พี่ว่ามงลงหม้อไหนอร่อยสุด
หนูจะหนูชอบหม่าล่าหนูก็จะบอกว่าหม่าล่า
อ๋อพี่ชอบหม่าล่าใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
คือพี่กินหม่าล่ายังไงให้มันแบบไม่ไม่ไออ่ะ
ไม่ชาปะ
ต้องคนปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้องคนขึ้นมาปะ
แต่ปกติแล้วหนูชอบชาแล้วก็ชอบทุกอย่างที่เป็นหม่าล่าเลย
ชอบกาแฟไหม
อ๋อฮะ อะไรนะ
พี่เขาชอบชา
อะไรนะ
โอเค
อยู่โต๊ะอันนี้นานไม่ได้ฮะเดี๋ยวเหนื่อย
พี่เขาต้องรีบไปปะ
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ฮะนี่ไปขอไอ้นี่เขามา
ไหนพูดภาษาจีนสิคะ
สิงเชี่ยวหัวหล่า ไม่เหยีย
แปลว่า
ที่อะไรก็ไม่รู้แต่พูดไปเรื่อย คือเราไปขอไอ้นี่เขาได้นะเวลา ถ้ามีน้องๆหนูๆมาเรามาขอสถาพี่เขาได้
น้องๆหนูหนู
ไม่ต้องน้องก็ได้เนี่ย
เออเด็กโคงแบบแบบเราก็ได้นะครับก็จริงๆเดี๋ยวเราทิ้งโค้ดลับไว้ให้เนาะเธอมีใช่ไหมโค้ดลับ
สภาพอย่างนี้ก็ได้
มีมี
ก็เดี๋ยวเราทิ้งโค้ดลับไว้คือใครอยากจะแบบคุยเล่นกับพี่เขาเป็นภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาจะรู้ภาษาจีนให้ทุกคนนะในเนี้ยเอออะไรประมาณนี้ ก็จะจะมีสูตรหนึ่งนะจริงๆนะทุกคนน่ะ ถ้าพูดตรงๆนะ ถ้าแบบไม่อยากสั่งเยอะอะไรอ่ะก็จะสั่งไอ้พวก อ่าเขาจะวุ้นเส้นเส้นหมี่อะไรเงี้ยกับถั่วเงี้ยมากินกินอย่างเงี้ยกินอิ่มแล้วแต่สั่งจริงๆสั่งเยอะเพราะว่าเกรงใจพี่เขา หลายขวดละตอนเนี้ยผมน่าจะโดนประมาณกินไปแล้วไปแล้วนะประมาณ สามคนละขวดละตอนเนี้ยคนละขวดฟรีๆ แบบว่าไอ้นี่มากเลยถ้าไปกินร้าน อาหารที่อื่นอ่ะก็เป็นร้อยละขวดหนึ่ง
ไป
แต่เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตไปกินเบียร์เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ใกล้ๆปิดร้านแล้วแล้วกันว่าเมาไหมงานเนี้ย ดูดิสภาพเนี้ยจะเมาไหม พี่ขอโดนหน้าทีนึง โดนหน้าทีนึง
รับเป็นเส้นอะไรดีครับ
ขอเส้นสลึง เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้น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 เล็กครับเส้นเล็กกินเยอะกินหลายรอบ
อ้าวพี่ยังไม่ทันโดนหน้าเลย พี่แบบสลัดโดนหน้าทีหนึ่งได้ไหมไม่โกรธไม่โกรธไม่มีใครโกรธเลย รักคอ
อย่าเอาแล้วกำเดาไหลพอ
<laughs>
ไม่เจ็บ
พี่ทีหนึ่งทีหนึ่งโดนหน้าทีหนึ่งโดนหน้าทีหนึ่ง
ต้มเป็นหม้อไหนดีครับ
เอาหม้อไหนอร่อยสุดครับพี่ หม้อที่พี่ว่าอร่อยสุดอ่ะ
เอาว่าใส่หม้อนี้
อ่าครับผมจัดเลยครับ
ค้ารอเส้นสุกสองถึงสามนาทีนะครับ
เอาไปรออะไรอ่ะ
ระหว่างกินแก้วนี้กับปฏิเสธลูกค้าหน่อยเดี๋ยวหนัก
จัดทั้งคู่เลยครับ ไปดีกว่า
ทำเป็นใจดีให้กินเนี่ยเบียร์ฟรี
โอนมาแล้วโอนมาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
วนมาแบบเปลี่ยนชุดมา
ฝีมือดีทั้งร้านเป็นไงล่ะ ฝีมือดีฝีมือดี
อะไรวะ
เปียกมือ
อ่ะครับตอนนี้นะครับก็ ตีสามสิบนาทีแล้วเนาะ เราก็ได้เวลากลับแล้ว ก็สุดท้ายนะสรุปจบคือสุดสุดเลย คุ้มมากดูดิดูเสาวรสดิ นะ
ขออนุญาตนะคะอันนี้หนูเอาเป็นรีโอมาให้นะเพราะว่าเหลือขวดเดียวทั้งตู้
นะครับ
หมดแล้วเพราะว่าพี่เขายังไม่ได้ไปเบิกในห้องคลังมาแล้วก็ห้องคลังคนที่มีกุญแจกลับบ้านแล้ว
หมดแล้วเหรอครับ อ๋อ ดีแล้วครับพี่
ถ้าทางนั้นคือพี่ก็จะนั่งจนแบบว่าหมดตู้เหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่เหมือนเดิมหรอกครับผมเป็นคนกินน้อยไงปกติแต่ว่าผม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 ขออนุญาตนะครับ
อืมกินน้อยปกติ กินน้อยปกติแล้ว
ฮะเหลือแค่โต๊ะเดียวแล้ว เหลือแค่โต๊ะเดียวแล้วเหรอ
ยังยังมีเพื่อนอยู่อีกโต๊ะหนึ่ง
อ๋อยังมีแค่โต๊ะเดียวใช่ไหม
ยังมีเพื่อนอยู่
ยังมีคนอยู่อีกเหรอวะเนี่ยตอนเนี้ย
ให้หนูดีดนิ้วไหมล่ะดีดนิ้วแล้วก็ปิ้งหายเลย
ผมใช่ไหม <laughs> แบบว่าเราแบบมากินแบบว่าไม่รู้ ยี่ห้อเลยว่าเป็นยี่ห้ออะไร แต่ว่าให้พี่เขาบอก
ตรงนี้หนูน่าจะเอาแบบว่าลีโอผสมช้างมาอะไรเงี้ยลีโอผสมไฮเนเก้น
นะฮะ
ก็อยู่นะ
แต่ผมว่าเป็นลีโอล้วนนะ
ใช่มันคือลีโอล้วนแต่เดี๋ยวรอบหน้ามาไงเอาลีโอผสมไฮเนเก้น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ
พรุ่งนี้หนูไม่มาพรุ่งนี้หนูหยุด
งั้นอีกสองวันก็ได้อีกสองวัน
ได้ได้เลย
วันนี้วันอะไรวะ
ถ้างั้นเดี๋ยวอีกสองวันเดี๋ยวหนูลางาน หยอกหยอกหยอกเล่นเนี่ยถ้าเกิดพี่มาหนูจะจำหน้าพี่ไว้
เขาเรียกว่าบอก
บอกพนักงานใช่ไหม
พี่พี่พี่ว่าแบบต้องการคนไหนบอกได้ใช่ไหม เขาจะจัดเราไปนั่งโซนของพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนั้นพี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวผมเผื่อผมมา
ไม่บอกดีกว่าเราเล่นเราเล่น เดี๋ยวหนูจดชื่อให้หนูจดชื่อให้
โอ้จดชื่อพี่เอาไว้โลเดี๋ยวเผื่อแบบว่าพาเพื่อนมาข้างหน้า
ได้ครับผม
เดี๋ยวว่าช่วงนี้มันก็งานหนักหน่อยนะพี่หลังสี่ทุ่มอะ
ก็อาจจะหนักนิดนึง
แล้วก่อนหน้านี้หนักไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอแค่วันวันนี้เหรอ
เพิ่งมาเยอะช่วงประมาณอาทิตย์สุดท้ายก่อนจะสิ้นเดือนเองค่ะ
อ๋อคนมันรู้ช้าไง
คนรู้ช้าด้วยแล้วก็มีคนไปโปรโมทให้ด้วยโดยที่พวกหนูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครไปโปรโมทให้ใช่
คือทางร้านไม่ได้โปรโมทเลยเลย
ใช่แล้วพวกหนูก็เลยแบบว่าอ๋อโอเคค่ะ แล้วทีนี้ทางร้านปกติก็คือจะเป็นฟรีเบียร์อยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นหลังสี่ทุ่มของทุกวันปกติกะดึกคนน้อยเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยรู้ว่ามีโปรแล้วก็ส่วนมากก็คือลูกค้าจะ
อยู่ไม่ถึงตีสามอ่ะ
ใช่ ส่วนมากลูกค้าก็คือมาทานช่วงหัวค่ำแล้วก็จะกลับบ้านนอน
เออจริงจริงคนจะรู้น้อยจริงว่าร้านบอกว่าร้านที่เปิดจริงตีสามมันน้อยไงไม่ใช่แบบสุกี้ตีน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ถ้าตีน้อยมันก็ยังเปิดถึงตีห้า
อ่าใช่เดี๋ยวพี่เลิกงานพี่ก็เป็นสุกี้ตีน้อย
เอาดี เราดีนะ
ครับ พี่แบบเขียนชื่อพี่นานมากเลยนะ
ไม่หนูหนูเขียนเสร็จแล้วแต่ว่า กำลังคิดอยู่ว่าจะให้ดีไม่ให้ดีหยอกหยอก
โอ้ยเขียนขนาดนี้แล้วต้องให้อยู่แล้ว
นี่ค่ะผม ให้ไอจีไปด้วย
ได้ครับ
แต่ถ้าฟอร์มาถ้าหนูไม่รับแสดงว่าหนูไม่รู้จัก
underscore P R N M P S เดี๋ยวเรา
เฮ้ยเก่งจัง
ก็พี่เขียนไว้อยู่เนี่ย
เอ้าไม่บาง
ไม่น่าเชื่อภาษาอังกฤษออก
บางบางคนบอกว่าเขาชอบเห็นตัว R เป็นตัว N อะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็น P R N มันก็จะคล้ายๆกัน
อ๋อ
หางหางหางมันสั้นยาวมันต่างกันนิดนึง
จริงผมเข้าใจพี่นะ ผมเข้าใจพี่เพราะว่าผมโดนเรียกชื่อผิดบ่อยมาก ผมก็เลยแบบว่าต้องตั้งใจอ่านนิดนึง
สุดยอดมาก สุดยอด
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวฟอพี่เอาไปด้วยนะเมื่อกี้พูดให้ฟังแล้ว ตอนตอนแรกพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ที่แรกหนูอยู่โซนข้างหน้าตรงนี้ แล้วก็ไปอยู่โซนด้านในตรงนู้น
อ๋อ พี่โชคดีมาก พี่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
นั่นน่ะสิหนูก็ว่าอย่างนั้นอะ โชคดีนั่นน่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่ามาอยู่ตรงนี้หนูว่าน่าจะเดินกินน้ำประมาณสิบรอบ
ขออนุญาตขออนุญาตลงโซเชียลมีเดีย ได้ไหมครับ
ได้ได้ได้ฮะ ไห่ตี้เหลาปิ่นเกล้า
ได้ได้ได้เฮียอะไรครับไม่ถามมึง